หากแอนฟิลด์สนามเหย้าของทีมลิเวอร์พูลเปรียบเสมือนบ้านของสโมสร สนามซ้อมเมลวูดก็เปรียบเหมือนโรงเรียนที่นักฟุตบอลทุกคนร่วมกันใช้ชีวิตและใช้เวลามากกว่าบ้านจริงๆซะอีก สนามซ้อมที่ผ่านหยาดเหงื่อคราบน้ำตาแห่งความสุขและความเสียใจ ถูกขีดเขียนหน้าประวัติศาสตร์ตั้งแต่ปี 1950 เนื่องจากสโมสรกำลังมองหาสนามซ้อมจากเดิมทีนั้นทีมใช้สนามซ้อมและสนามแข่งขันจริงเป็นสนามแอนฟิลด์เพียงแค่สนามเดียวเท่านั้นทำให้พื้นหญ้าและสภาพโดยรวมไม่มีเวลาที่จะฟื้นฟูได้ทันด้วยเหตุผลนี้เองทางสโมสรจึงได้ติดต่อไปยังโรงเรียนเซนต์ฟรังซิสเซเวียและได้สนามซ้อมของโรงเรียนโดยใช้ชื่อตามชื่อพยางค์หน้าของสองบาทหลวงที่ดูแลสถานที่แห่งนี้นั่นก็คือคุณพ่อเมลลิงและคุณพ่อวูดล็อกเป็นสนามซ้อมเมลวูดถึงอย่างไรสนามซ้อมเมลวูดไม่ได้รับการดูแลแบบจริงจังจนกระทั่งปี 1959 ในขณะนั้นบิลแชงลี่ผู้จัดการทีมคนใหม่ชาวสกอตแลนด์เข้ามาคุมทีมลิเวอร์พูลและต่อมาเขาได้กลายเป็นตำนานของทีมจนจวบถึงปัจจุบันนี้วันแรกที่บิลแชงลี่ได้เดินทางมายังสนามซ้อมเมลวูดเขาถึงกับต้องอุทานว่าผมเห็นสนามซ้อมของทีมเหมือนโดนระเบิดลงยังไงอย่างนั้นนี่มันระเบิดลง2ลูกเลยนะมันเกิดสงครามขึ้นที่นี่หรือเปล่าเนี่ยจากสภาพของสนามซ้อมที่มีหญ้ารกสูงแถมมีหลุมมีบ่อทำให้ทีมเริ่มการฟื้นฟูสนามซ้อมแห่งนี้อย่างจริงจังโดยมีบิลแชงลี่เป็นคนดำเนินการหลักนอกจากนี้เมลวูดยังก่อกำเนิดห้องเก็บรองเท้าในตำนานหรือที่เรียกกันว่าตำนาน Boot Room ของลิเวอร์พูลซึ่งเป็นเหมือนห้องที่แชงลี่ถ่ายทอดปรัชญาให้กับสตาฟของทีมก่อนที่ลิเวอร์พูลจะครองความยิ่งใหญ่ร่วม2ทศวรรษอีกหนึ่งเสน่ห์ของสนามซ้อมแห่งนี้ที่เรามักจะเห็นกันอยู่บ่อยๆคือความใกล้ชิดกับชุมชนใกล้ชิดกับแฟนบอลที่สามารถจะแอบมาดูนักเตะของตัวเองรวมถึงการซ้อมของทีมบ้างก็แอบดูตามรูกำแพงบ้างก็ขี่คอกันรวมถึงสามารถหาสิ่งของทั้งถังขยะที่กั้นรถนอกจากนี้บ้านของแฟนบอลคนไหนโชคดีอยู่ติดกับสนามซ้อมสามารถเปิดหน้าต่างเดินมาที่ระเบียงได้ดูการซ้อมของทีมได้เลยถึงอย่างไรการพูดถึงเมลวูดที่ปัจจุบันมีอายุถึง 70 ปีก็เปรียบเหมือนตาแก่ที่ร่างกายทรุดโทรมและอ่อนแรงลงตามกาลเวลาถึงเวลาแล้วที่ลิเวอร์พูลจะมีสนามซ้อมแห่งใหม่ที่เป็นสิ่งที่รับไม้ต่อเพื่อสร้างความยิ่งใหญ่ให้กับทีมต่อไปและแน่นอนจากการผลักดันของเจอร์เก้นคล็อปผู้จัดการทีมชาวเยอรมันที่มี character และมีบารมีถูกยกไปเปรียบเทียบกับบิลแชงลี่เป็นตัวตั้งตัวตีที่ต้องการให้ลิเวอร์พูลมีสนามซ้อมแห่งใหม่ส่วนสนามซ้อมแห่งใหม่นั้น Soccersuck จะมาพูดถึงในโอกาสต่อไปสำหรับสนามซ้อมที่อยู่ในย่านเคิร์กบี้และถูกก่อสร้างด้วยมูลค่าถึง 50 ล้านปอนด์เพียบพร้อมทั้งสิ่งอำนวยความสะดวกเทคโนโลยีรวมถึงสนามซ้อมของทีมชุดใหญ่และชุดเยาวชนที่อยู่ร่วมกันส่วนอนาคตของเมลวูดก็จะถูกทุบทิ้งและสร้างเป็นบ้านจัดสรรแม้ว่าแฟนบอลหลายคนจะเรียกร้องอยากให้เก็บสถานที่แห่งนี้เอาไว้เนื่องจากมีประวัติศาสตร์และความทรงจำยาวนานถึง 70 ปีแต่นั่นก็ไม่เป็นผลสุดท้ายเมลวูดจะเหลือไว้แต่เพียงความทรงจำที่อยู่ในหัวใจของเดอะคอปตลอดไป